สมัยกรุงศรีอยุธยานักเรียนเคยได้ยินอยุธยาไหมคะ จังหวัด พระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่คุณครูกชกรอยู่นั่นแหละนะคะ สมัยก่อนอยุธยาเป็นราชธานีก็คือเป็นเมืองหลวงปัจจุบันนี้คือกรุงเทพใช่ไหมคะแต่ในอดีตเมืองหลวงเรา นอกจากสุโขทัยพ้นสมัยสุโขทัยแล้วนะคะก็จะเป็นอยุธยาซึ่งสมัยก่อนเขาไม่เรียกว่าอยุธยานะคะเขาเรียกว่าอโยธยานะคะเคยได้ยินไหมอโยธยานะคะ ถ้าพูดถึงกรุงศรีอยุธยาหรือประวัติศาสตร์สมัยอโยธยาแล้วนะคะ กษัตริย์ที่มีความเก่งกษัตริย์ที่เป็นผู้สร้างชาติสร้างบ้านเมือง ให้กับชาติไทยที่สำคัญก็คืออ่านพร้อมกัน ก็คือปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาปฐมก็คือ องค์แรก ปฐมกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์แรกก็คือใคร นี่ คือใครคะเคยเห็นรูปปั้นอนุสาวรีย์ไหม เคยเห็นไหมคะ อ่านพร้อมกันค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระนามเดิมชื่อว่า เก่งเด็กๆเก่งมากเลยคือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเป็นปฐมกษัตริย์คือกษัตริย์องค์แรกสมัยกรุงศรีอยุธยาถ้าคุณครูถามตอบได้ไหม กษัตริย์องค์แรกหรือปฐมกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาคือใคร คือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะ ดังนั้น พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ก็คือ ถ้าพ่อขุนศรีอินทราทิตก็สถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีคำว่าราชธานีก็คือเมืองหลวงนะคะแต่ถ้าเกิดพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ย พระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คืออะไรรู้ไหมคะลองเดาสิลองเดาสิ มีเพื่อนตอบได้ด้วยคืออะไรอ่านพร้อมๆกัน สถาปนากรุงศรีอยุธยาก็คือตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงนะคะสถาปนานักเรียนเขียนให้ถูกนะคะสอเสือถอถุงสระอาปอปานอหนูสระอานะคะเขียนให้ถูกนะคะบางคนเขียนไม่ถูกเพราะคุณครูตรวจใบงานนักเรียนคราวที่แล้วมีบางคนเขียนไม่ถูกนะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งก็คือ การสถาปนากรุงศรีอยุธยา แล้วหลังจากนั้น นะคะกรุงศรีอยุธยาก็เป็นเมืองหลวงนานมาก นานกี่ปีนักเรียนลองเดาสินานสักกี่ปีดี ถึง100 ปีไหม คิดว่าถึง100 ปีไหม ใครว่าถึง200 ปี ใครว่าถึง300 ปีใครว่าถึง400 ปี โอ้ลองดูที่ใครที่คาดการได้ถูก กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทยเนี่ย นานมากเลยนานถึงกี่ปีเอ้าลองดู นานกี่ปี นานถึง417 ปีคนเราเนี่ยมีอายุนะคะไม่เกิน100 ปีก็เดทเอ้ยตายนะคะตายใช่ไหมคะนี่ต้องช่วยอายุกี่คน รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายก็ไม่ใช่แล้ว รุ่นทวดก็ไม่ใช่แล้วรุ่นทวดของทวดของทวดของทวดใช่ไหมคะดังนั้นรุ่นทวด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 นะคะดังนั้นนานมากไหม นานมากเลยนะคะ เดิม ไล่ฟังนิดหนึ่งเดิมพระเจ้าอู่ทองเนี่ยครองเมืองอู่ทอง แต่เมืองอู่ทองนั้นมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น เกิดโรคระบาด สมัยก่อนโรคระบาดเอ๊ะโรคอะไรนะโรคระบาด โรคระบาดไม่ใช่โรคละบาท2 บาทนะไม่ใช่ไปซื้อโรคมา1 บาทโรคละ2 บาทไม่ใช่นะคะโรคระบาดก็คือโรคที่เป็นแล้วยังไม่มียารักษาเมื่อเป็นแล้วจะตายทั้งเมือง สมัยก่อนหาวัคซีนฉีดไม่ได้โรคนี้เขาเรียกว่าโรค ห่า โรคห่า ห่านี่ไม่ใช่เป็นคำยำหยาดนะคะเขาเรียกว่าโรคห่าทำไมถึงเรียกว่าห่าเพราะว่าคนตายเยอะ ไม่ใช่เยอะคนตายทั้งเมือง ทั้งเมืองเลยนะคะคนตายเกือบหมด นะคะเกือบหมดเมืองเลยกดหมดเมืองอู่ทองโรคนี้ปัจจุบันเขาเรียกว่าโรคอหิวาตกโรคท้องร่วง แต่ปัจจุบันนี้เขามีวัคซีนฉีดมียารักษาแต่ในอดีตในสมัยก่อนนะสมัยรุ่นทวดของเราไม่มียารักษา ใครเป็นตายหมดใครท้องเสียตายหมด นะคะ ดังนั้นพระเจ้าอู่ทองก็เลยย้ายเมืองมาอยู่กรุงศรีอยุธยา นะคะ เมื่อพระองค์ครองกรุงศรีอยุธยา พระองค์ก็มีโอรส จริงๆแล้วโอรสท่านมีสามพระองค์ สามพระองค์แต่อีกสองพระองค์นั้นตายเพราะด้วยโรคอหิวาตกโรคตายเสียชีวิตเหลือองค์เดียว องค์เดียวองค์นี้ก็เก่งนะคะเก่ง ชื่อว่าอะไรรู้ไหม ลองดูซิชื่อว่าอะไร ลองอ่านดังๆ ชื่อว่าสมเด็จพระราเมศวรสมัยก่อนกษัตริย์ชื่อเพราะมากเลยใช่ไหมคะชื่อไม่เหมือนพวกเราชื่ออะไรนะณัฐวุฒิ สิริมา ชื่ออะไรนะ เราชื่ออะไร อนิติพัฒน์สมัยก่อนนะคะสมัยก่อนกษัตริย์เขาจะมีชื่อที่เพราะนะคะสมเด็จพระราเมศวรเป็นราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะจำได้ไหมจำได้ไหมเป็นโอรสนะคะแต่ถ้าเกิดโอรสของพ่อขุนศรีอยุธยาทิตนั้นมีองค์หนึ่งที่เก่งๆก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะสมัยสุโขทัยอ่ะกษัตริย์เขาเรียกว่าพ่อขุนหลายคนสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวเรียกพ่อขุน บางสมัยเรียกสมเด็จถ้าเป็นกษัตริย์สมัยสุโขทัยเขาเรียกพ่อขุนนำหน้า พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนบานเมืองพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนบางกลางหาวนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระราเมศวรเป็นโอรสของพระเจ้าอู่ทอง หลายคนสงสัยอีกว่าทำไมพระเจ้าอู่ทองจึงเลือกอยุธยาเป็นเมืองหลวง พระองค์มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พระองค์ดูว่า อยุธยาเนี่ยทำเลดี ทำเลดีมากเลยดีมากอย่างไร นี่คือเมืองอยุธยาสมัยก่อนเห็นไหมคะ ทำเลดีอย่างไร มีแม่น้ำล้อมรอบสามสายรอบเมืองเลยอยุธยาอยู่ตรงกลางมีแม่น้ำสามสาย แม่น้ำสามสายนี่มาชนกันเลยนะคะมาบรรจบ กัน สามสายมีอะไรบ้าง หนึ่งอันนี้คือเมืองกรุงศรีอยุธยานะคะแม่น้ำอะไรบ้างหนึ่งแม่น้ำเจ้าพระยานะที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาจะดีมากเลยมีแม่น้ำสามสายบรรจบกันหนึ่งมีแม่น้ำ เจ้าพระยา สอง แม่น้ำลพบุรี สาม เอาละ สมมุติว่า เราทายใจกษัตริย์ที่ ทำไมพระองค์ท่านจึงบอกว่าทำเลที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยดีมากเลยมีแม่น้ำล้อมรอบสามสายมันดีอย่างไร มันดีอย่างไร เอามันดีอย่างไรณัฐวุฒิมันดีอย่างไร
ได้ชำระร่างกาย
มีน้ำไว้กินไว้ใช้ใช่ไหมคะนอกจากไว้กินไว้ใช้แล้วทำอะไรได้อีก ทุกคนในกรุงศรีอยุธยาทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีก ส่วนใหญ่แล้วคนไทยชาติไทยทำอาชีพอะไรล่ะ เกษตรทำสวนทำนาทำไร่ก็มีน้ำไหมมีน้ำไหม
ประมง
เหมาะกับอาชีพไหม เหมาะแล้วก็มีแม่น้ำล้อมรอบสามสายก็ทำให้เป็นที่ดินอุดมสมบูรณ์เขาเรียกว่าอะไรนะในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าวบ้านเรือนก็อุดมสมบูรณ์ประชาชนก็ สุขภาพดีคุณภาพชีวิตก็ดีนะกรุงศรีอยุธยาเป็นกรุงศรีเป็นทำเลที่ตั้งดีมากแล้วก็การมีแม่น้ำอยู่สามสายเนี่ย สมัยก่อนเขาติดต่อกันค้าขายเขาใช้เรือ เขาไม่มีเครื่องบิน สมัยก่อนมีเครื่องบินไหม ไม่มีมีรถมีอะไรมีรถยนต์ไหม <coughs> ไม่มี ยังไม่มีใครสร้างรถยนต์ยังไม่มีใครสร้างเครื่องบินเขาใช้วิธีการอะไรนะ พายเรือค้าขายก็พายเรือมาตามแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละพายเรือตามแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีเห็นไหมคะที่ตั้งอยุธยาดีไหมดีเหมาะแก่การทำมาหากินของชาวอยุธยา นะคะซึ่งสมัยก่อนเป็นเมืองหลวง ของชาติไทยไม่ใช่กรุงเทพกรุงเทพยังไม่เกิด กรุงเทพยังไม่เกิดหลายคนบอกว่ากรุงเทพอยู่ที่ไหนคะ กรุงเทพยังไม่เกิดลูกยังไม่ถึงสมัยกรุงเทพนะคะเอาละมาถึงตอนนี้เข้าใจหรือยัง เอาละถึงตอนนี้แล้วนะคะ สรุปนิดนึง ดังนั้น อยุธยามีที่ตั้งที่เหมาะสมเพราะว่ามีแม่น้ำล้อมรอบสามสายแม่น้ำอะไรบ้างขอเสียงนักเรียนอ่านดังๆ 1
แม่น้ำเจ้าพระยา
2
แม่น้ำธนบุรี
3
แม่น้ำป่าสัก
เก่งมากเลยจำแม่น้ำไม่ให้ได้สามสายนะคะเหมือนกับเป็นพี่น้องกัน แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักนะคะเหมือนพี่น้องกันนะคะมาบรรจบครบหรือล้อมรอบกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดเลย นะคะสมัยก่อนอยุธยาน้ำไม่ท่วมนะแต่สมัยนี้อยุธยาน้ำท่วมหรือเปล่าท่วมนะคะเหมือนบ้านครูแนนตอนนี้น้ำท่วมนะคะอ่ะต่อนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าแล้วพระเจ้าอู่ทองมีการปกครองอย่างไรวันนี้ยังไม่ให้จดเดี๋ยวให้จดทีหลังนะคะ วันนี้มีใบงานแต่ว่าเดี๋ยวจะให้นักเรียนเขียนเอง ให้นักเรียนฟังให้เข้าใจก่อนนักเรียนฟังเรื่องนี้เหมือนก็เหมือนหนังไปดูอยู่โรงหนังเมเจอร์อะไปดูพระนเรศวรแต่วันนี้เราดูเรื่องสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะ อ่ะ การปกครองอย่างไรล่ะเขาบอกมีการปกครองอย่างไร จะมีการปกครองแบ่งเป็นหัวเมือง หนึ่งหัวเมืองชั้นในอันนี้เมืองที่อยู่ชั้นในใกล้ราชธานีใกล้เมืองหลวงก็จะให้กษัตริย์ปกครองไปนะคะ แบ่งออกเป็นหัวเมืองมีชั้นในก็ต้องมีชั้น นอกใช่ไหมคะจำง่ายๆมีหัวเมืองชั้นในก็ต้องมีหัวเมืองชั้นนอกหัวเมืองชั้นนอกก็ให้ กษัตริย์ที่เป็นเชื้อพระวงศ์ไปปกครอง หัวเมืองที่อยู่นอกๆออกไปท้ายๆไกลๆจากราชธานีไกลๆกับกรุงศรีอยุธยาเขาเรียกว่าหัวเมืองประเทศราชอันนี้เป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาดังนั้นการปกครองจะมีสามอย่างก็คือแบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้น ในหัวเมืองชั้นนอกแล้วก็หัวเมืองประเทศ ราชนะคะแบ่งออกเป็น3อย่างนะคะ เดี๋ยวนี้คุณครูจะพานักเรียนไปดูวัดสมัยพระเจ้าอู่ทองนะคะ เคยเห็นรูปแบบนี้ไหม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าพระปรางนะ พระปรางวัดพระรามสมัยพระเจ้าอู่ทองสวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ อยุธยาปัจจุบันนี้ หลายคนเรียนไปเรียนไปก็ยังถามคุณครูว่าคุณครูคะอยุธยามีจริงไหม มีจริงไหมคะมีจริงนักเรียนถ้านักเรียนไปเที่ยวนะคะนักเรียนก็ไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานักเรียนก็จะเห็นซากปรักหักพังของอยุธยาที่ ยังคงไว้อยู่นะคะยังคงไว้อยู่นักเรียนสามารถไปเที่ยวได้เลยเมืองประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ พาไปดูกรุงศรีอยุธยาสมัยก่อนร่มรื่นไหมคะ โหต้นไม้เต็มเลยนะคะร่มรื่น แล้วบ้านเรือนสมัยก่อนเป็นอย่างไรเป็นตึกเหมือนบ้านเราไหม เป็นแบบไหนคะ ลองดูบ้านเรือนของสมัยอยุธยาลองดูเป็นอย่างไรนะคะนี่น่าอยู่ไหมคะ น่าอยู่เป็นบ้านเป็นหลังๆนะคะเป็นบ้านทรงไทยแล้วก็หันหน้าเข้าคลอง เพราะว่าอะไรคะส่วนใหญ่แล้วบ้านเขาจะติดคลองใช่ไหมคะเขาหันหน้าไปทางคลองแล้วก็มีอาชีพมีอะไรเกี่ยวกับด้านคลองหมดเลยนะคะมีอาชีพการประมงค้าขายนะคะทำการเกษตรดังนั้นบ้านสมัยก่อนจะน่าอยู่มากเป็นเรียกว่าบ้านทรงไทยปัจจุบันนี้ยังมีไหมคะ ก็ยังมีบ้างยังมีบ้างบางจังหวัดนะคะบางจังหวัดก็จะมีบ้านทรงไทยยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะคะ วันนี้ ยังไม่ได้ให้จดอะไรแต่วันนี้คุณครู ไป ดูหนังสือเล่มหนึ่งนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยเขาเขียนในเชิงการ์ตูนนะคะเป็นของหนังสือของ อมรินทร์คอมิกนะคะขอขอบคุณนะคะแล้วก็หนังสือเล่มนี้ คนที่แต่งก็คือสละนาคบำรุงนะคะแล้วก็ดร.ดินาบุญธรรมนะคะเป็นอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะได้ แต่งเรื่องราวได้เขียนเรื่องราวของพระเจ้าอู่ทองนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่สนุกมากนะคะแล้วก็เอาใจเด็กๆด้วย เขียนในลักษณะของการ์ตูนแต่เป็นการ์ตูนประวัติศาสตร์นะคะอยากฟังไหมคะ อ้าวอยากฟังนะคะเอาอยากฟังขอที่ visualizer เลยนะคะ จะมีภาพไหมคะลองดูสิ เอาละ นักเรียนคะ เทคนิคการเรียนประวัติศาสตร์นักเรียนต้องฟังเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ห้ามพลาดสายตาเด็ดขาด ถ้านักเรียนพลาดตอนใดตอนหนึ่งนักเรียนจะไม่รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเลยไม่รู้ว่ากษัตริย์องค์ไหนที่มีเก่งด้านไหนใครเป็นคนเก่งเก่งอย่างไร